สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะพาทุกท่านมาชมบ้านน็อคดาวน์ทรงปั้นหยาค่ะ ขนาด 3.5 คูณ 6 เมตรนะคะ เป็นไซส์พิเศษไซส์ใหม่ที่ทางร้านเพิ่งจัดทำขึ้นค่ะ เชิญลูกค้าทุกท่านไปชมบ้านน็อคดาวน์กันเลยค่ะ ค่ะสำหรับบ้านหลังนี้นะคะ เป็นบ้านทรงปั้นหยานะคะ หลังคาเป็นหลังคาทรงปั้นหยา ขนาด 3.5 คูณ 6 เมตรค่ะ 1 ห้องนอนนะคะ มี 1 ห้องน้ำค่ะ เดี๋ยวเราไปชมในตัวบ้านกันเลยค่ะ ภายในห้องนอนนะคะ 3.5 คูณ 4.5 เมตรค่ะ มีห้องน้ำในตัวเลย สะดวกสบายมากๆสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจยกไปตั้งเป็นบ้านสวน บ้านกลางทุ่ง หลังนี้มีห้องน้ำจบในตัวบ้านเลยค่ะ ระเบียงนั่งเล่นด้านหน้านะคะ ระเบียงนั่งเล่นด้านหน้า ขนาด 1.5 คูณ 3.5 เมตรค่ะ มานั่งยาวๆเลยนะคะ มานั่งตัวหน้ายาว 3.5 เมตรเลยค่ะ มานั่งหลังนี้มีม้านั่ง 2 ตัวนะคะ นั่งกันให้จุใจไปเลยค่ะลูกค้า นั่งรับลมเย็นๆกลางทุ่งบ้านสวนสวยๆ สำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่สนใจอยากเข้ามาชมงานจริง สามารถเข้ามาติดต่อได้ที่ร้านพูนทรัพย์ค้าไม้นะคะอำเภอพลจังหวัดขอนแก่นค่ะ เบอร์โทรศัพท์และช่องทางการติดต่อนะคะ ทางร้านจะแปะลิงก์เบอร์โทรศัพท์และลิงก์การติดต่อช่องทางร้านไว้ให้ท้ายคลิปค่ะ